อยากเป็นตลกอยากทำงาน
เราเราทำไมอยู่ดีเราอยากเป็นไอดอลของเราคือใครพี่บอล
คือถามว่าเรามีความคุกคีมีความผูกพันมาอยู่แล้วพ่อเราก็เป็นตลกแล้วพ่อพี่ยิง
อืม
พ่อพี่พ่อติดนักร้อง ติดนักร้องคาเฟ่ อ่า
แล้วไม่ประสบความสำเร็จหรือว่ามันไม่สมหวัง
คือ มันอย่างนี้มันต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนคือ ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นดาวคือดาวมาลัยเลยคือสวยประจำเมื่อก่อนเนี่ยอ่ะนี่อรุณอมรินทร์ใช่ไหม
คาเฟ่ ใช่
ปิ่นเกล้านี่จะโด่งดังมากตรงสามสิบห้าโบ
อืม
สามสิบห้าโบแยกปิ่นเกล้า
อืม
เป็นคาเฟ่ที่ดังมากแล้วผู้หญิงคนนี้เขาเป็นดาว
อ่า
เป็นข่าวโด่งดังมากปีสามห้า
อ่า
พฤษภาธมิฬ พ่อพี่หญิง วันที่สิบเอ็ดพฤษภา นั่นแหละ ยิงก่อน ยิง วันเผาเนี่ย นี่ตกลงมันเซแล้วมันไปเดินไปไปไหนกันเนี่ย
เออจุดเริ่มต้นไงอยากรู้จุดเริ่มต้น
อยากฟังไหมล่ะ อ่ะเสร็จ พ่อเอ่อพ่อพี่หญิง
เออ
แล้ววันเผาผู้หญิงน่ะพ่อพี่หนีแล้ววันเผาผู้หญิง เสร็จปั๊บพ่อพี่น่ะเหมาแท็กซี่ เหมาแท็กซี่มางานศพผู้หญิง
เออ
แล้วทีเนี้ยตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ยเต็มเลยเพื่อมารอจับเพราะเขารู้ว่าพ่อพี่จะมาเพราะเมื่อก่อนนี้เขาจะมีการดักฟังโทรศัพท์
เออ อ่า
เสร็จพี่อยู่ในงานในงานนั้นด้วยเพราะพี่มาบวชเพื่อไถ่บาปให้พ่อเรา
อืม
ประมาณบ่ายสามบ่ายสามพี่ก็เข้าไปนอนพี่เข้าไปนอนในกุฏิหลวงพ่อเพื่อรอประชุมเพลิงผู้หญิง
อืม อืม
เสร็จกำลังนอนนอนสักพัก เณรวิ่งเข้ามาในกุฏิ หลวงพ่อครับหลวงพ่อเนี่ยแฟนผู้หญิงอะแฟนผู้หญิงเนี่ยเขาไปยิง ไปยิงแล้วตกใจแบบวิ่งออกมาเลยที่วัดอาวุธตรงบางพลัด
อืม
อ่า
อ๋อบางพลัดนี่เอง
นี่ตรงนี้เลยเอ่อ หนูเห็นอันนี้คือทางบันไดขึ้นเมรุเพื่อไปวางดอกไม้จันทร์
อ่าฮะ
พ่อพี่ขับแท็กซี่มาตรงบันไดตรงตีนบันไดเลย เหมือนในหนังเลยปลอมตัว
อืม
ใส่หนวดใส่แว่นเรแบน
อืม
ภาพที่เราเห็นคือ แว่นร่วง เลือดเต็มกระจกรถบนรถแท็กซี่ แล้วก็เห็นแบบเป็นรูพรุนเลย นั่นแหละ
พ่อเหมาหมายถึงว่าขับมาเอง
เหมาแท็กซี่มา
หรือว่าแท็กซี่มีคนขับ
จ้างแท็กซี่มา แท็กซี่ร้องเสียงหลงเลย เป็นข่าวโด่งดังมากปีสามห้า
เออ
ใช่ครับ นั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เราอ่ะไม่อยากอยู่เป็นภาระใคร
อืม
แม่เราก็ไม่มีเมื่อก่อนพี่ไม่มีแม่พี่มาตามหาแม่พี่ไม่มีแม่พ่อเราก็เสีย
อืม
ย่าอาทุกคนเขามีเขามีอ่ามีภาระทุกคน
อืม
แล้ววันนี้เราก็ไม่เรียนเรา เราเรารู้สึกว่าตอนนั้นไอ้นี่กำลังดังสิบแปดคน
อืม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 
ดูหนังก็อินไง
อ๋อ
หนีออกจากบ้านแวบเลย อาจจะเหมือน
นี
ไม่มี
่ เราก็เลยเอาบ้าง